ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เกิดมาในโลกเนี่ยแกปฏิบัติธรรมพอตายไปเป็นเทวดาและเป็นผู้ชายเป็นเทพบุตร คือนางโคปิกาสากิยานี เป็นชาวสากยะนี่แหละ นางอุปถัมภ์พระสามองค์ด้วยศรัทธาในศาสนาเอาข้าวปลาอาหารไปถวายพระพระก็เทศให้ฟัง เรื่องบาปบุญคุณโทษอริยสัจสี่เรื่องเจริญสมาธิภาวนานะโยมนะ อย่างโน้นอย่างนี้นางก็ทำ กลับไปถึงบ้านก็นั่งสมาธิฝึกฝนอบรมจิตเช้าเย็น พอตอนเช้ามาก็มาทำบุญอุปถัมภ์พระ แต่พระทั้งสามองค์นั้นไม่ได้ทำดอก มีแต่พูด ไม่ได้ปฏิบัติเหมือนเธอเลย เสร็จแล้วพอตายไปเธอกลับไปเป็นเทพพระบุตรชื่อว่าโคปิกา พระสามองค์ ตายไป ทีนี้ไม่เป็นพระเลยนะ เป็นอะไรเป็นคนธรรพ์ เป็นเทวดาชั้นต่ำๆดีดสีตีเป่าบรรเลงดนตรี แล้วก็ไปเป็นเทวดารับใช้เธอ แต่ตอนนั้นเธอเป็นเทพบุตรแล้วเป็นผู้ชายแล้ว พอถึงวันประชุมในวันพระ ในวันอุโบสถสุดท้ายแห่งปักในวันพระจันทร์เต็มดวงจะมีการประชุมกันที่เทวสภา เทวดาจะไปรวมกันฟังธรรม อาจจะเชิญพวกเทพบุตรผู้เป็นสัมมาทิฏฐิผู้เป็นธรรมกถึกหรือบางทีก็เชิญมาจากดุสิต มาแสดงธรรมให้ฟัง เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิจะได้ สร้างบุญสร้างกุศลจะได้ฟังธรรม นางนี่ไม่ใช่นางแล้วเป็นเทพบุตรโคปิกาก็ไปร่วมประชุมที่เทวสภา แล้วก็มีเทวดารับใช้เกิดมาใหม่มาคอยรับใช้อยู่ตรงนี้ที่เทวสภา นางก็จำได้เฮ้ แต่ก่อนเป็นพระเนี่ย เราหรือไปกราบไปไหว้เราหรือไปอุปถัมภ์อุปถากทีนี้ทำไมต้องมาอุปถากเรา ก็แน่ใจว่าไม่ได้ปฏิบัติธรรมอะไร กินนอนแล้วก็สอนเราธรรมดาตนเองไม่ได้ปฏิบัติบัดนี้ต้องมาอุปถัมภ์อุปถากเราเป็นเทวดารับใช้ นางนี้ก็เลยพูดขึ้น ท่ามกลางเทวสภาที่เทวดาเยอะๆทำให้เทวดาทั้งสามนั้นอาย พูดกันว่ายังไง ว่าเอาหน้าไปไว้ไหน กุโตมุโขอิเมภวันโตพุทธสัทธัมมังนปฏิฆเหสุง เอาหน้าไปไว้ไหนนี่สามคนนี่ ท่านบวชอยู่ท่านรวบรวมพระธรรมไว้มากเอาหน้าไปไหนจึงไม่หันหน้าไปหาพระธรรม หันหน้าหนีหันหลังให้หรือจึงต้องมาอย่างนี้ อายกันทั้งสภา หลังจากนั้นก็เกิดอายสององค์เริ่มปฏิบัติธรรมใหม่ บนสวรรค์ แล้วก็เลย ได้ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งสูงขึ้นแต่อีกองค์หนึ่งไม่ไหวไม่มีอินทรีย์ก็ต้องยอมเป็นผู้รับใช้อยู่เพราะนั้นไม่ใช่ว่าตายปั๊บแล้วก็เป็นภิกษุเรื่อยไปนะตายปั๊บไปภิกษุก็ตกนรกได้อีกเหมือนกัน